นี่ถ่ายรูปถ่ายอะไรน้องทรายไปใหญ่แม่ครับ ให้น้องทรายน้องทรายได้ขึ้นไปเหยียบเลยนะขึ้นไปเหยียบบนอาหารเลยเนี่ย คุมคุมอาหารคนเดียว นี่วันนี้มันไปจัดได้เหรอวันนี้ ปกติที่จัดไม่ค่อยได้แล้วอารมณ์ไม่ค่อยดี วันนี้อารมณ์มันดีมาก นี่ นี่เด็กเด็กอยากเอาตีตีด้วยหางตีด้วยหาง ตีได้เลย ขยับไปหน่อยครับขยับไปหน่อยไม่เห็นนะหน้าน้องทรายปะ นี่เพื่อน มาใกล้ๆเลย จับไม่ก็ได้แล้วเตะนะ นี่น้องทรายกินแบบสบายครับวันนี้ ชิวๆไปเลย ตีละ ตีละตีละ นี่ วันนี้ได้กินแบบต้มข้าวโพดนะอร่อย น้องทรายบอกว่าอร่อยเลย นี่ นี่ ไปจับกันทุกคนนะเขาไม่ให้จับนะปกติไกด์ไม่ให้จับอะไรไม่ให้จับเพราะว่ามันยังไม่ผ่านการสอนมาแล้วถ้าชนนี่เป็นเรื่องเลย แต่อย่าไปจับอยู่ผมงงมากเลย ถ่ายไปเยอะแหละ ผมก็ช่วยไม่ได้ไงถ้ามันชนอย่างเงี้ยมันช่วยไม่ได้นะถ่ายวิดีโออย่างเดียวแต่ที่จริงเขาให้ผม เขาให้ผมอยู่ใกล้น้องสายนะเพราะว่า อันตรายบางทีเดี๋ยวมันชนเด็กขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กเนี่ยเขาไม่จับนะแต่มันก็ไปจับเอาเพราะว่า เมื่อมาได้แบบฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะแต่ไม่ฟังอ่ะบางคนอ่ะอย่าลองของนะ ลองของเนี่ยน้องสายไม่ได้นอนพอดีเลย นี่ นี่นี่นี่ น้องสายตีด้วยหางเลยนะ นี่ถ้าไม่ได้ดันใจน้องสายไม่ได้แล้วด้วยนะ เต็งเลยดู ดูเยอะเลย มาถ่ายรูปกับน้องสายทุกตัวเลยนะมาถ่ายรูปกับแม่เลยนะ แม่วันนี้เมื่อเมื่อวานนี้ดูดูที่นี่นะมันโดนเหมย มันโดนเพื่อนเหมยโขกครับเดี๋ยวสามจุดนี้นะผมได้ปิดไว้แล้วเพราะว่า มันมีเลือดออกมานะแล้วก็อีกจุดหนึ่งมันจะมีตรงนู้นนะ มันโดนน้ำมันมันโดนเหมยโขกครับ โขกด้วยฟางนะ จะติดตามน้องสายติดๆนะเพื่อนๆทุกคนถ้าใครอยากชอบหรือว่าอยากดูก็ไปดูใน TikTok หรือดูใน YouTube ได้นะคลิปยาวๆอย่างนี้ดูได้ใน TikTok ครับไม่ดูได้ใน YouTube นะครับ คลิปสั้นๆนะผมลงใน TikTok เพราะว่า ลงใน TikTok แล้ว YouTube ถ้าใครอยากดูหรือว่าใคร ดูใน YouTube ถ้าใครติดตามเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทุกวันนะเตะแล้วครับดูดีเตะแล้วครับ เป็นไงอย่าจับผมจับไม่ได้แล้วมันเตะบ่อยมาก อันตราย นี่อันตรายมาก นี่ อย่าเข้าไปใกล้นะถ้าเข้าไปใกล้ขานั่นเตะ มันเตะเก่งนะตอนนี้ดูขาดู ชิวๆมากเลยดูสิ <laughs> ดูขามาดิกินไปได้ชิวด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดายังไงก็ทีนี้ก็จบเพียงเท่านี้เพื่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกวันเนาะ ถ้าผมได้ดูแลน้องทรายอยู่นะเดี๋ยวถ้าประมาณหนึ่งเดือนเนาะได้ดูแลน้องทรายประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูทุกวัน